สวัสดีครับผม IZE USED CAR ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถที่ได้ รับความนิยมนะครับ ตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันนะครับผมปัจจุบันก็จะมีรุ่นปู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนก็ยังใช้อยู่นะครับกับ Toyota คันนี้คือ Toyota Corolla 3 ห่วงนะครับ คันนี้มีความพิเศษนะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม สีเพิ่งทำใหม่ทั้งคันนะครับผมไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งคันและที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้อดีตเจ้าของเป็นถึงแพทย์ทหารนะครับผมโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับผม และที่สำคัญแกเกษียณอายุแล้ว แกมา turn ผมวันนี้ คันนี้เพิ่งวิ่งไปประเทศลาวมาได้ไม่นานนะครับผมจากกรุงเทพสู่ประเทศลาวนะครับ การันตีได้เลยว่าขับไกลได้นะครับ ขับข้ามประเทศมาแล้ว มีหลักฐานโดยมีป้ายทะเบียนและในทะเบียน ว่าข้าม ร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นรถ ทองเดิมโรงงานนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีสันเงาฉ่ำทั้งคันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ซื้อมือเดียวป้ายแดงออกห้างและคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยพลัง LPG ด้วยนะครับผมนี่นะครับ และภายในทำหนังเบาะหนังใหม่ทั้งคันนะครับ สวยงามนะครับผมเจ้าของดูแลอย่างดี วันนี้มา turn ออติสเอาไปนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเกียร์ดีจบทุกอย่างนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะครับ เขาใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงและที่สำคัญเครื่องยนต์เพิ่งเปลี่ยนของเชียงกงมาเรียบร้อย ลงเล่มเรียบร้อย ถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับ สวยงามภายในสวยงามนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมใช้ได้ทั้งน้ำมันและ LPG นะครับผมนี่นะฮะ สามห่วงเป็นรถที่อึดและทนนะครับ ทนหายห่วงเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายก็ซอกเซิร์กเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมนี่นะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับผมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำใช้มามือเดียวป้ายแดงตั้งแต่ออกห้าง ด้านหลังมีถัง LPG อยู่นะครับผมถังยังไม่หมดอายุนะครับ ใช้ได้อีกหลายปีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องมีทีเด็ดนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรอตากล้องมาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องมีทีเด็ดนะครับหม้อน้ำปีเนียมเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ ผมสดๆนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ ผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมเอาไม้ไปจ่อใกล้ๆนะครับ เดินนิ่งเรียบนะครับ การันตีว่าวิ่งถึงประเทศลาวได้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ผมใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนได้คันนี้ไปนะครับ คันนี้เราเปิดให้เลยนะครับ 59,900 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานะครับ ซื้อเวฟบางคันยังไม่ได้เลยนะครับ ผมอย่าว่าแต่เวฟป้ายแดงเลยเวฟมือสองยังซื้อลำบากเลยนะครับผมนี่นะครับ ใครที่หาขับขี่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน รถดีๆแบบนี้นะครับ ผมเอาไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ ผมส่งคนเฒ่าคนแก่เอาไปหัดขับต่างๆนี่นะครับ ที่ผมบอกว่ารถวิ่งไปประเทศลาวมาแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวตากล้องให้ดูมีป้ายทะเบียนนะครับ ผม นี่นะครับ ป้ายทะเบียนเนี้ยวิ่งไปที่ประเทศลาวมาแล้วนะครับ มีพาสปอร์ตรถนะครับ นี่นะครับ ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ราคานี้นะครับผมไม่แพงแล้วนะครับ เพราะว่าคุณลองคิดดูถ้ารถราคานี้เป็นรถของคุณเอง คุณจะขายให้ผมสักเท่าไหร่ ผมไปซื้อคุณ 40,000 45,000 บางครั้งคุณยังไม่อยากขายผมเลยนะครับผม แต่คันนี้ลูกค้าเอามา turn ครับผม ขายให้กำไรแค่หลักพันต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผม กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับผม ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้าน ระยะทางไกลค่าส่งอาจจะไม่คุ้มแต่คุยกันได้นะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ